มาทำอะไรที่นี่เหรอครับ
เอาละไหน มีอะไรเกิดขึ้น
ตอนนี้มีเหตุคดีฆาตกรรมกันเกิดขึ้นครับ เราพบเพียงแค่อาวุธมีดที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุเท่านั้น
แต่มันก็เป็นหลักฐานชิ้นต่อไปได้
งั้นก็ งั้นให้เราทำอะไรต่อล่ะครับ งั้นเราขอเก็บศพพวกนี้ไปชันสูตรดูก่อนนะ
โอเค ได้
เอาละน้อย เรียกว่าทอง เรียกอ่ะ มึงว่าอะไรนะ เอาศพขึ้นรถพยาบาลโทรเรียกโทรเรียกพยาบาลด้วย ให้รับศพไปชันสูตร โอเค ได้เลย เอาเลยครับหมอไปเลย รับทราบ อืม ปิดประตูรถ เอ้ยรีบปิดประตูรถไง กูปิดอยู่เนี่ย เอาละหมอจะไปแล้วนะ วีวอวีวอ เอาละเราจะเก็บไอ้นี่ไปตรวจ รับทราบครับโอเคครับเอาละขึ้นรถ รับทราบ สามอาทิตย์ต่อมา เอาละนี่คือผล ดี เอ็น เอ ทั้งหมดที่เราหามาได้ ในขณะนี้นะอ่าเดี๋ยวกูตัดให้ เพราะว่ามันถือไม่ได้โอเค อ่ะเอาไปคือผล ดี เอ็น เอ ทั้งหมดที่เราตรวจมาได้ เอาละรีบตรวจละรีบอ่าน ฉันไม่เวลาไม่มากอ่ะเอาไปเลย เอาละไหนขออ่านดูหน่อย โอเค ในแฟ้มนี้มันบอกว่า ดี เอ็น เอ นั้น มี ดี เอ็น เอ ของคนใส่ผิวหนังสีส้มช่วยเป็นคนผิวส้มอย่างนั้นเหรอ นี่ก็ไม่ใช่คนผิวแดงสิ ใช่แล้วผล ดี เอ็น เอ มันออกอย่างนั้นแหละเอาละฉันไปก่อนนะวี มันยังไม่วีวี เอาละ เจ้านี่จะเป็นตัวสำคัญ เรารู้หลักฐานอย่างหนึ่งแล้วนั่นก็คือ คนที่ทำร้ายเหยื่อน่ะคงจะเป็นเอิม คงจะเป็นคนผิวส้ม แล้วมันคือใครล่ะ เราต้องเก็บหลักฐานไปทีละไล่ และอีกอย่างมีดในที่เกิดเหตุคงจะมีประโยชน์ เอาละตอนนี้เป็นไงบ้าง เท่าที่เฮาลองตรวจดูแล้วมันก็บ่มีอีหยังผิดปกติเลยนะมีดนี่ก็ไม่มีรอยนิ้วมือของใครมีแค่รอยนิ้วมือของเหยื่อ งั้นก็แปลว่าคนร้ายเขาน่าจะ ใส่ถุงมือนะ แล้วถ้ามันมีรอยนิ้วมือของเหยื่อแบบนี้งั้นก็แปลว่าเหยื่อก็เคยคิดจะแย่งอาวุธของคนร้ายแต่ก็ถูกพลาดท่าเหมือนกันนี่ คงจะใช่อย่างนั้นแหละเฮาบ่มีเฮาบ่มีอีหยังมายืนยันหลักฐานได้ มีดนี่ก็บ่มีรอยนิ้วมือของใครเลยนอกจากเหยื่อ หลักฐานมันเริ่มจะเข้าทางแล้วสินะ อ่า <laughs> เอาละเราต้องสอบถามคนแถวนั้นแล้ว โอเค ผมพอหา ผมเห็น เอิมจะเรียกว่าอะไรนะครับ มีพลเมืองดีถึงสามคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ งั้นเหรอ บอกพวกเขาสามคนมาด่วน ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป โอเคเลย
เอาละครับพวกคุณสามคนพอรู้อะไรเกี่ยวกับผู้ตายบ้างครับ
คือตอนนั้นนะอืม ผมจะเล่าให้ฟังเลยนะครับ คือตอนนั้นผมเห็น ผมกำลังเดินไปซื้อของที่ตลาด แล้วจากนั้น ผมก็เห็นชายและทางกลับบ้านของผมมันก็อยู่ที่เมืองนั้นพอดี ผมก็เลยต้องเดินกลับ เพราะว่าผมไม่ได้เอารถมา
อืมโอเคแล้วไงต่อล่ะครับ
ผมเห็นชายคนหนึ่งเขาใส่ชุดทุย ผมเห็นเขาใส่ถุงมือ แค่นั้นแหละ และเขาน่ะก็เดินเข้าไปหาใครไม่รู้หนึ่งคนที่เป็นคนแดงๆ
อืมโอเค ก็
คงตรงกับหลักฐานที่เรารู้แหละ มีดของผู้มีดนะมันไม่มีมันมีแต่รอยนิ้วมือของผู้ตาย
เอาละครับพวกคุณพวกคุณกลับบ้านได้
ขอบคุณนะครับ
เออฉันถามดูหนังหนึ่งนะ
ทำไมเราต้องปิดไฟให้ห้องมันมืดด้วยล่ะฉันรู้สึกกลัวนะ
อืม แกกลัวแบบนี้แกพอรู้เห็นสินะ เอาละเล่ามาได้เลยว่าแกเห็นอะไร
คือตอนนั้น ผมจำได้ว่า ผมน่ะเห็นคนใส่ชุด มีลายสีดำๆพร้อมกับหมวกสีขาวๆ พร้อมกับ อืม อะไรสักอย่าง เหมือนเขาถืออะไรบางอย่างเดินไปหาใครบางคนเลย
อืม ถือเลยบางอย่างเดินไปหาใครบางคน ก็คงจะตรงกับหลักฐานนั่นแหละ เอาละ คนต่อไปเชิญ เอาละครับคุณชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่คุณพอมีอะไรเกี่ยวกับคุณพอเห็นเหตุการณ์อะไรบ้าง สงสัยคุณน่าจะเป็นใบ้สินะแต่คุณพอรู้รู้เห็นบ้างโอเค เราจะใช้เครื่องเอิม เครื่อง เครื่องอะไรวะ เครื่องเออ เครื่องแปลภาษาคนพูดไม่ได้ก็แล้วกัน
เอาล่ะครับคุณพูดได้เลยครับเดี๋ยวเราจะแปลภาษาให้คุณเอง โอเคเปิดเครื่องแปลภาษา ติด คือตอนนั้นผมเห็น ใครบางคนเขาใส่หมวกพร้อมกับเป็นชายสีส้ม ถือมีด พร้อมเขากับใส่ถุงมือ แต่เขาก็พุ่งตรงเข้าไปหาเหยื่อแต่ผมนั้นก็รีบวิ่งหนีออกมาเพื่อจะเป็นผู้เกี่ยวข้อง
สงสัยคนคนนี้เขาน่าจะรู้ดีแฮะ เอาล่ะ คุณพอจำลักษณะของสายชายคนนั้นได้ไหม
ติดชายคนนั้นนะเขามีลักษณะที่ไม่สูงใหญ่เท่ากับคุณ มีลักษณะเท่ากับคุณ และเขานั้น และเขา นั้นเป็นชายผิวส้ม เหมือนเขาอาจจะสู้อะไรบางอย่าง และเขานั้นก็ถือมีดไปด้วย
สงสัยคนคนนี้น่าจะมีข้อมูลที่น่าสนใจ เอาล่ะ เรารู้แล้วว่าเขาน่ะคือใคร แล้วคุณล่ะ เห็นเขาใส่ชุดสีอะไร
ติด
เขาใส่ชุดสีส้มพร้อมกับลายสีน้ำตาล แล้วก็หมวกสีแดง แล้วก็หน้ากากขอบหน้า อ่าฮะฉันพอรู้ตัวคนร้ายแล้วแหละ
เออหัวหน้าครับแน่ใจนะว่าจะให้ผมถามมันจริงๆนะ ใช่เขาเป็นคนร้ายนะ
ถามมันไปก่อน
คุณมีอะไรเกี่ยวข้องกับผู้ตายไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
แล้วคุณเอิม ครับแล้วทำไมพยานบอกว่าคือคุณล่ะครับ
ไม่รู้ครับ อืมอย่ามาโกหกเจ้าคนผิด เรารู้หลักฐานแกชัดเจน เอาลงไปไหนแล้ววันนั้น เอ้ย อีกแล้วลงวันเนี้ย เป็นลมอีกละ บ้าจริง
ใช่แล้วเจ้าคนผิด แกน่ะ แกนั่นแหละคือคนผิด จับกุมมัน
ฮ่าฮ่าแกคงจะรู้ละสิ ประตูทางออกนะมันถูกเปิด อ่าเสียฉันละ จะหนีไปไหนล่ะไอ้พวกคนเลว
จะมาแล้ว มาจับกู
คิดจะหนีไปไหนไอ้ปากคำไม่เสร็จก่อน
ก็ได้ก็ได้ผมยอมรับผมยอมรับ โอเคพูดมาได้ คือตอนนั้นนะผมเอิม คือตอนนั้นนะผมมีปัญหากับผู้ตายตรงที่เรื่องการซื้อขายอาวุธ กัน เพราะว่าตอนนั้น ผมกับผู้ตายก็ได้ไปเจอจิโกที่ขายอาวุธโหดๆอันเดียวกัน ผมกับผู้ตายจึงได้ทำการทะเลาะกันเพราะว่ามันเป็นอาวุธเดียวและเป็นอาวุธที่ทั้งสองก็อยากได้ กูต้องเอาก่อนนะ กูมาเจอก่อน กูต้องหาเจอก่อนเว้ย ฮ่า ฮ่า แกมันโง่ไงล่ะ แกก็เลยไม่เจอ เอาไอ้นี่ ฉันจะเอาแกถึงตายแน่
งั้นเหรอ
แน่จริงก็มาแทงฉันเลย ใครกลัวแกล่ะ และในจังหวะที่ผู้ตายเผลอนั้น ผมก็แอบควักมีดออกมาจากกระเป๋า และก็ได้ทำการแทงผู้ตายอย่างโหดเหี้ยม แล้วผมนั้นก็ทำ เองนะผมก็เลยจัดศพให้กับเขา โดยการนอน โดยการให้เขาทำท่านอน แบบนั้น แล้วเขารีบจัดศพแล้วไอ้งั่ง ซึ่งแล้วผู้ตายเขาก็ยังไม่ตาย แต่ผมนั้นก็เลยซ้ำเขาไปอีกทีหนึ่ง ตายสักทีนึง ตาย นี่ โอ้ย แก ตาย ผู้ตายนั้นก็ได้สิ้นใจตายอยู่ตรงนั้น แต่ด้วยความที่ว่าเขาน่ะยกเย้ยผม ผมก็เลยซ้ำเขาไปอีกหนึ่งที
ตายดึง
นี่
อาบน้ำ
ตายแล้ว ตายดิ ไม่ตายแล้ว และจังหวะที่ผมนั้นสังหารผู้การได้แล้ว แต่ด้วยความรีบร้อนกลัวว่าจะถูกจับผมก็เลยรีบหันหน้าหนีด่วน ผมก็เลยหันหน้าหนีโดยที่ไม่ได้เก็บ อะไรไปเลย ไปแล้วเว้ยกูไม่อยู่แล้วคำสั่งนี้ ผมนั้นได้ทิ้งมีดเอาไว้ที่ก่อเหตุโดยที่ไม่ได้สนใจว่าตำรวจจะมาเจอ ผมก็เลยเดินหนีออกนอกเมืองไป โดยที่ไม่ได้สนใจอะไรใดๆทั้งนั้น และจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มาเป็นเหมือนตอนนี้เลย
แม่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  เรื่องเล่ามันก็น่าสนใจดีนี่หว่าเอาละนำตัวมันไปขัง
ฮะว่าไงนะอ้าแกห้ามฉันไม่ได้หรอก ตอนนี้ไอ้ยักษ์ใหญ่นั่นมันก็ไปแล้วอ๋อฉันจะเดินหน้านี้ ฉันจะไม่สนใจแกหรอกนะไอ้ชิบหาย
ไปเข้าคุกเดี๋ยวนี้
อ้อ
ไปเข้าคุกเดี๋ยวนี้ ตาย อ้วกแหละสลบเป็นหนึ่งดอก อย่ามาปิดคดีได้ โอเค เราไปพักกันเถอะ
โอเคครับไปกันไปกันเย้
เอาละไอ้ตัวใหญ่เอาเอามันไปเอามันไปขังในห้องขังซะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะจัดการให้เอง ใจเย็นๆ
ในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าของตำรวจ ผมขอมอบใบเกียรติบัตร ทหาร คนคุณคือทหารมือใหม่ คนแรกที่ที่สามารถ สืบคดีได้แบบรวดเร็วกว่าทหารเก่าๆอีก ฮะนี่ก็แปลว่าเราเราสามคนเพิ่งสมัครใหม่เหรอ
ใช่แล้วแหละฉันพาพวกแกสามพวกเรานี่แหละมาสมัครใหม่
เราขอแต่งตั้งให้คุณขึ้นเป็นหัว เอิมอะไรนะหัวหน้าหน่วยสืบสวนไปเลย
บอบอบอไม่ต้องไม่ต้องก็ได้เราสามคนขอทำหน้าที่เป็นเพียงแค่ตำรวจก็ได้
โอเคก็แล้วแต่พวกคุณก็แล้วกันนะครับแต่เราขอชื่นชมพวกคุณอย่างยิ่งเลย ที่มางานวันแรกก็สร้างวีรกรรมอันน่าสนใจให้กับพวกเราแล้ว
ฮ่าฮ่า โอเคขอบคุณขอบคุณใช่ไหมล่ะ
โอ้ใช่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  โอเคงั้นผมไปดื่มกาแฟก่อนวี
เห็นไหมการเป็นตำรวจก็ไม่เห็นง่ายก็ไม่เห็นยากเลย
อ๋อก็จริงนะครับเออใช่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 